โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับ หาเงินออนไลน์เข้าบัญชี True Money Wallet แบบฟรีๆนะครับ จากเกมบนมือถือนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นยอดเงินที่ผมได้รับมานะครับ เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้นเนี่ย600 บาทนะครับ ก็ได้ทำการถอนมาเนี่ยวันที่ 4 พฤษภานะครับ ก็คือได้รับมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ จากการเล่นเกมบนมือถือนะครับ ก็สำหรับเกมที่ผมหาเงินเข้า wallet เกมนี้นะครับ จะเป็นเกมที่ไม่ต้องลงทุนนะครับ สามารถดาวน์โหลดเล่นได้ฟรีทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถที่จะรับชมรายละเอียดของตัวเกมเนี่ยได้จากคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ แล้วก็คลิปนี้มีซองอั่งเปา True Money Wallet จะมาแจกให้กับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดนะครับ ก็รับชมคลิปนี้ให้จบนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าการรับซองเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับแอปเกมนะครับ ที่ผมไปถอนเงินเข้า wallet มาเนี่ยเป็นแอปเกมตัวนี้เลยนะครับ มีชื่อว่า Piggy Go นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้จักหรือว่ายังไม่เคยเล่นเนี่ย ก็ผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดแอปเกมนี้เนี่ยไว้ให้ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้นะครับ เป็นเกมฟรีนะครับที่เราสามารถจะดาวน์โหลดไปเล่นกันได้นะครับสำหรับเกมนี้เนาะลักษณะของเกมก็จะคล้ายๆกับ เกม Coin Master นะครับ จะเป็นเกมที่เราจะต้องทำการล็อกอิน Facebook ของเรานะครับ เพื่อทำการเข้าเล่นเกมนั่นเองนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ ให้เพื่อนๆไปทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ ข้างในตัวเกมนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวเกมนะครับ ก็ให้เพื่อนๆล็อกอิน Facebook ให้เสร็จสรรพเลย นะครับ ก็รอมันโหลดสักครู่หนึ่งตอนนี้มันมาละนะครับ ตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับการทอยลูกเต๋านะครับทอยลูกเต๋าเพื่อที่จะหาเงินไปอัปเกรดบ้านอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเมนูที่เราจะมาหาเงินเข้า wallet กันเนี่ย จะเป็นเมนูอันนี้นะครับ จะเป็นรูปซองสีเขียวๆตรงนี้เลยนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งสมัครเข้ามาใหม่นะครับ แล้วไม่เห็นเมนูตรงนี้เพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับ เพราะว่าแอปเกมเนี่ยเราจะต้องเล่นไปสักประมาณเลเวล10 หรือเลเวล20 นะครับไอเมนูตรงนี้เนี่ยมันจะ ถึงได้โผล่ขึ้นมานะครับ โดยเราสามารถดูเลเวลของบ้านเราได้ที่ตรงนี้เลยนะครับนี่ ตอนนี้ผมก็เลเวล84 นะครับผมก็ให้เพื่อนๆเล่นมาจนสักเลเวล10 นะครับ มันน่าจะปลดล็อก ก็ในการอัปเกรดบ้านนะครับ ให้เป็นเลเวล10 เราก็สามารถที่จะ ทำตามคำแนะนำของเกมก็ได้นะครับตอนแรกๆเนี่ยมันจะสอนเล่นอยู่ก็คือให้ทอยลูกเต๋านั่นเองนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับว่าการหาเงินเนี่ยหาเงินได้ยังไงนะครับเราก็กดไปที่เมนูซองตรงนี้ได้เลยนะครับมันก็จะมาที่หน้านี้เนาะซึ่งนะครับการที่เราจะแลกเงินเข้า wallet เนี่ยเราจะต้องมีเหรียญดาวนะครับตรงนี้ก็ของเพื่อนๆตอนแรกอาจจะยังไม่มีนะครับเหรียญดาวเนี่ยเราต้องเก็บให้ได้สัก 1,000 เหรียญเนาะถึงจะแลกเป็นเงินเข้า True Money ได้10 บาทนะครับสูงสุดต่อการแลก1ครั้งเนี่ยก็จะอยู่ที่600 บาทนะครับนี่ใช้เหรียญดาวอยู่ที่ 28,000 เหรียญนะครับโดยถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับไม่อยากแลกเป็นเงินเข้า True Money Wallet เขาก็มีเป็นหมวดแบบเติมเงินมือถือด้วยนะครับการเติมเงินมือถือก็จะรองรับค่ายมือถือตามนี้เลยนะครับมี TrueMove AIS dtac Penguin ประมาณนี้นะครับเรทราคาก็จะเท่ากันนะครับซึ่งอันนี้จะเป็น บันทึกการถอนของผมนะครับผมก็ถอนเงินจากแอปเกมนี้เนี่ยมาประมาณ 1,200 บาทแล้วนะครับแล้วก็ไฮไลท์ของเกมนี้เนี่ยมันจะอยู่ตรงที่ว่าหลังจากที่เราทำการถอนเงินนะครับเงินจะเข้าบัญชี True Money Wallet ของเราเนี่ยไม่เกิน10วินะครับในแต่ละครั้งที่ผมถอนเนาะบางทีก็5วิ6วิเงินก็เข้า True Money Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงว่าเหรียญดาวเนี่ย เราจะหาได้ยังไงบ้างนะครับเราเลื่อนลงมาข้างล่างเนาะก็การหาเหรียญดาวนะครับหนึ่งเลยก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับผมโดยที่เราสามารถที่จะกดไปที่ตรงนี้ได้นะครับเชิญเพื่อนตอนนี้นะฮะก็จะมีลิงก์ให้เราไปเชิญนะครับถ้าเราเชิญเพื่อนเนี่ยเราก็จะได้รับเหรียญดาวนะครับโดยเนี่ย เราสามารถมากดรับรางวัลได้นะถ้าเราเชิญเพื่อนได้เนี่ยก็ได้รับประมาณ400 500อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ทางตัวเกมเนี่ยเขาจะมีกิจกรรมเป็นจัดอันดับการเชิญด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่อันดับที่5เนาะเชิญเพื่อนไปประมาณ92คนนะครับถ้าจบกิจกรรมนี้เนี่ยแล้วผมยังครองที่5ไว้ได้เนี่ยผมก็จะได้รับเงินรางวัลจากทางตัวเกมเพิ่มไปอีก100บาทนะครับตอนนี้อันดับที่1นะครับเขาเชิญเพื่อนไปประมาณ350คนละนะครับก็อันดับที่1เนี่ยจะได้รับเงินรางวัลสูงถึง500บาทเลยนะครับอันดับที่2ก็300แล้วก็อันดับที่3 200ตามลำดับนะครับก็จะมีการจัดอันดับประมาณนี้นะครับ10อันดับแรกเนาะก็ถ้าใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนนะครับถือว่าเกมนี้เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะครับเพราะว่าเขามีกิจกรรมแจกเงินเข้าบัญชี True Money Wallet จากการเชิญเพื่อนอยู่นะครับก็ยังไงก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับสำหรับแอปเกม Piggy Go แอปนี้นะครับผม โอเคครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับ ผมมีซองอั่งเปา True Money Wallet นะครับ 70 บาท จะเอามาแจกให้กับเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ โดยซองนี้เนี่ยผมก็ตั้งคนที่จะได้รับซองอยู่ที่ 50 คนนะครับ ซึ่งนะครับในส่วนของกฎกติกาในการรับซองนี้เนี่ยง่ายมากๆเลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ Google Form นะครับไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถกดที่ลิงก์ Google Form ที่ผมทิ้งไว้ให้ได้เลยนะครับ ก็หลังจากที่เพื่อนๆกดนะครับ มันก็จะมาโผล่ที่เว็บ Google Form อันนี้นะครับในส่วนของการรับซองเนี่ยเพื่อนๆจะต้องทำการกรอกรหัสผ่าน 3 ตัวนะครับ เป็นตัวเลขเนาะ โดยรหัสผ่านตรงนี้นะครับ หาได้จากที่ไหนก็คือภายในคลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะครับ หลังจากที่เพื่อนทำการกรอกไปแล้วเนี่ย ถ้ากรอกถูกนะครับ มันก็จะเด้งไปที่หน้าลิงก์ซองอั่งเปานะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆกรอกผิดนะครับอย่างผมกรอกแบบนี้เนาะถ้ากรอกผิดมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ นี่โอเค ก็ถ้าเพื่อนๆกรอกถูกนะครับ ก็จะเด้งมาที่หน้านี้เนาะ ซึ่งผมก็แปะลิงก์ ซองอั่งเปาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สามารถที่จะกดเข้าไปรับกันได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่พลาด ลิงก์ซองจากคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆกดไลค์กดติดตามช่องของผมไว้นะครับ ก็ผมเนี่ยแจกซองอั่งเปาค่อนข้างที่จะแทบทุกคลิปเลยนะครับ ช่วงนี้เนาะ ก็ถ้าใครที่กดกระดิ่งกดติดตามไว้เนี่ยก็ไม่พลาดอย่างแน่นอนนะครับถ้าใครดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้กดก็กดไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ